สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่องแบ่งปันความสุข by Pui อีกแล้วนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาทุกคนมาทำวุ้นกะทิใบเตยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรที่แม่ปุ้ยทำขายนะคะ เราจะมาบอกเทคนิคทำยังไงให้วุ้นไม่คายน้ำนะคะ ที่สำคัญคือทำให้วุ้นไม่แยกชั้นสวยงามด้วยค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของวุ้นใบเตยหรือว่าวุ้นใสนะคะ โดยปุ้ยใช้น้ำเปล่า 2 กิโลกรัม ผสมกับผงวุ้น 25 กรัม วันนี้ปุ้ยใช้ไปตานางเงือกค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 500 กรัม หรือครึ่งกิโลกรัม จากนั้นก็ผสมให้น้ำตาลทรายกับผงวุ้นละลายนะคะ พอผสมจนน้ำตาลทรายละลายดีแล้ว เดี๋ยวเราจะพักวุ้นให้เซ็ตตัวประมาณ 15 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะ ปุ้ยจะใส่สีผสมอาหารลงไปพร้อมกับกลิ่นใบเตยอย่างละครึ่งฝานะคะ จากนั้นนำไปตั้งไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟจนกว่าวุ้นใสจะเดือดนะคะ วันนี้ปุ้ยไม่ได้ใช้ใบเตยสดนะคะ เพราะว่าไม่มีเวลาเตรียมนะคะ ลูกค้าสั่งเช้าจะเอาบ่ายนะคะ เราก็เลยใช้กลิ่นใบเตยแทนค่ะ พอต้มจนวุ้นเดือดได้ที่แบบนี้นะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของวุ้นกะทิกันค่ะ โดยปุ้ยใช้หัวกะทิ 1 กิโลกรัม แล้วก็หางกะทิ 1 กิโลกรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะเติมผงวุ้นลงไปนะคะ 25 กรัม แล้วก็เกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าปุ้ยลืมถ่ายตอนใส่เกลือนะคะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ ก็ผสมให้วุ้นละลายนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งวุ้นให้เซ็ตตัวประมาณ 15 นาทีค่ะ หลังจากที่เราพักให้วุ้นเซ็ตตัว 15 นาทีเรียบร้อยแล้ว ก็นำกะทิมาตั้งไฟเลยค่ะ เราจะเคี่ยวด้วยไฟอ่อนจนกว่า กะทิจะเดือดนะคะ พอกะทิเริ่มเดือดแบบนี้ก็คือใช้ได้แล้วเราจะไม่เคี่ยวต่อนะคะ เพราะว่าถ้าเคี่ยวต่อไปเดี๋ยวเขาจะแตกมัน จะทำให้วุ้นของเราไม่อร่อยนะคะ พักไว้ให้เย็นค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะเทในส่วนของวุ้นใสหรือว่าวุ้นใบเตยลงไปในถาดเลยค่ะ โดยเราจะกะให้อยู่ประมาณครึ่งถาดนะคะ ก่อนที่เราจะเทวุ้นลงไปในถาดนะคะ ให้เราหาพื้นที่ที่เรียบเสมอกันนะคะ เพื่อที่เวลาเราเทวุ้นทั้งสองอย่างลงไปเนี่ย จะทำให้เขาสวยงามนะคะ เวลาเราตัดออกมาเนี่ย เขาก็จะเท่ากันนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้วุ้นใสหรือว่าวุ้นใบเตยเซตตัวก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาเทในส่วนของวุ้นกะทิต่อเลยค่ะ หลังจากประมาณ 20 นาทีนะคะ วุ้นใสของเราก็เซตตัวแล้วนะคะ ก็ให้ตักในส่วนของวุ้นกะทิลงไปเลยค่ะ วิธีการสังเกตนะคะ คือวุ้นใสเนี่ยเขาจะ เริ่มข้างบนเนี่ยเริ่มเซตตัวนะคะ แต่ข้างล่างเนี่ยคือก็ยังไม่แข็งเท่าไหร่นะคะ ให้เราใส่ตอนนี้เลยนะคะ ให้เอามือแตะๆด้านบนก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่ทะลุลงไปเนี่ยก็คือใช้ได้ค่ะ แต่อย่ารอจนกว่าวุ้นด้านล่างจะแข็งนะคะ เพราะว่าตอนที่ปุ้ยหัดทำวุ้นใหม่ๆนะคะ ปุ้ยยังไม่ เข้าใจเทคนิคนะคะ ปุ้ยรอให้วุ้นด้านล่างแข็งก่อน พอเอาวุ้นกะทิมาเติมข้างบนนะคะ พอเราตัดออกมาแล้วเนี่ย เขาจะแยกชั้นเป็นคนละอันเลยนะคะ ก็คือจะทำให้ไม่สวยงามนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ทานแล้วก็จะไม่อร่อยนะคะ เพราะว่า ในส่วนของ วุ้นกะทิด้านบนเนี่ย เราไม่ได้ใส่น้ำตาลนะคะ เราจะใส่น้ำตาลในส่วนของวุ้นใส เพราะฉะนั้นเขาต้องทานคู่กันนะคะ หรือว่าตักกินคู่กันถึงจะอร่อยหวานมันกำลังดีค่ะ หลังจากที่เราตักวุ้นกะทิหมดแล้วนะคะ ก็จะมีฟองอากาศขึ้นมาแบบนี้ ให้เราใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ หรือว่าไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปที่ฟองอากาศนะคะ เพื่อที่จะไล่ฟองอากาศเขาออกไป เวลาวุ้นของเราเซ็ตตัวหรือว่าแห้งเนี่ย เขาก็จะออกมาหน้าเรียบเนียนสวยงามนะคะ หลังจากวุ้นเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ปุ้ยก็จะมาตักให้ดูค่ะสังเกตนะคะว่าวุ้นชั้นล่างกับชั้นบนของปุ้ยเนี่ยไม่แยกชั้นกันเลยนะคะ เขาจะติดกันสนิทเลยนะคะ แล้ววุ้นก็ออกมา นิ่มนะคะ ไม่แข็ง รสชาติหวานมันกำลังดีเลยค่ะ ถ้าใครชอบก็ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม อย่าลืมช่วยกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ